เครื่องเดิมนะครับ แห้งๆเลยคานหน้าเดิมนะครับคานหน้าเดิม นะครับ เสียงเครื่องก็โอเคนะครับนี่ นะครับ เสียงเครื่องโอเคฝากระโปรงเดิมนะครับ สวัสดีนะครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ส้มแบ้มีรถจะมานำเสนอแล้วนะครับ คันนี้ก็ผมเป็นกระบะตอนเดียวนะครับมิตซูบิชิ L200 คันนี้จดทะเบียนปี 35 นะครับ ราคาแค่หลักหมื่นนะครับคันนี้ขายอยู่ในราคาแค่ หลักหมื่นวิ่งเข้าไร่เข้าสวนนะครับใครที่อยากจะได้รถ ไปไว้ใช้งานนะครับ ตามทุ่งไร่ทุ่งนา แนะนำคันนี้ครับผม มิตซูบิชิ L200 สีขาวคันนี้เนาะส่วนรายละเอียดรถคันนี้จะเป็นยังไงสวยแค่ไหนโดนใจกันหรือเปล่า ติดตามไปกับส้มแบ้เลยนะครับ L200 คันนี้นะครับจดทะเบียนปี 35 สีขาวนะครับ สีสวยอยู่นะครับนี่ นะครับคันนี้นะครับพวงมาลัยธรรมดาไม่มีแอร์นะครับเป็น power นะครับ คันนี้ขายตามสภาพนะครับ สีก็สวยไม่ขี้ริ้วขี้เหร่นะครับ ใครที่อยากจะได้รถวิ่งเข้าไร่เข้าสวนบรรทุกฟางบรรทุกมันบรรทุกข้าว ช่วงหน้านาหน้านี้เนาะพี่น้องเนาะนะครับ แนะนำคันนี้เลย คันนี้เปิดอยู่ที่ราคา60,000นะครับ68,000 บาทนะครับ68,000 บาทนี้ต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ68,000 บาท ต่อรองได้ ไฟตาดีนะครับใช้ได้ทั้งสองด้านเลยนะครับ ไฟตาไม่แตกไม่ร้าวนะครับ รถคันนี้ป้ายทะเบียนบอยไม้จอจานนะครับ689 จังหวัดชัยภูมิ แต่รถจอดอยู่ที่จังหวัดสกลนครนะครับ ใครจะมาดูรถให้โทรมาก่อนนะครับ 0800137208 เบอร์โทรอยู่ด้านล่าง ติดต่อหาส้มแบ้โดยตรงเลยนะครับ68,000 บาทนะครับอันนี้ 68,000 บาท สีสวยนะครับ ล้อเป็นล้อขอบกระทะยางดีสี่เส้นนะครับ ดอกยางใช้กันเหลือๆเลยนะครับนี่วิ่งเข้าไร่เข้าสวนสบายเลย นะครับ ได้ยางใหญ่ด้วยล้อใหญ่ด้วยนะครับคันนี้นะครับภาษีไม่ขาดเด้อนะครับ ถึงปีหน้าเลยนะครับ ปี 68 นะครับ2มิยอปี 68 กระจกหน้าดีไม่มีร่องรอยแตกร้าวนะครับ ฝากระโปรงเดิมๆพวกนี้เดิมหมดนะครับมิซู L 200 คันนี้ เครื่อง 2.5 นะครับเชื้อเพลิงดีเซลนะครับ วิ่งเข้าไร่เข้าสวนสบายเลยนะครับ ราคา68,000 บาทโอ้ด้านนี้ล็อกไว้นะครับเดี๋ยวต้องเปิดด้านโน้น ฝาท้ายก็กระบะนี้ไม่มี liner ให้นะครับนี่นะครับ อาจจะมีข้าวมั่งเจ้าของเดิมเอาไปบรรทุกข้าวอยู่ นะครับ ช่วงนั้นนี้บรรทุกข้าวนะครับวิ่งตามรถเกี่ยวข้าวก็ได้สบายเลย นะครับ ชัดซีดีช่วงล่างดีนะครับ วิ่งทางไกลสบายเข้าไร่เข้าสวนโอเคเลยเนียบเลยนะครับ ใครที่อยากจะได้รถวิ่งเข้าไร่เข้าสวนนะครับ เล่มพร้อมโอนนะครับ ภาษีไม่ขาดเล่มพร้อมโอน นะครับ มิตซูบิชิ L200 คันนี้นะครับ ให้ดูช่วงล่างกันก่อนนะครับ ชึบ คันนี้ไม่มียางอะไหล่ให้นะครับแต่ช่วงล่างดีนะครับ กระบะไม่ผุเลยนะครับนี่ นะครับกระบะไม่ผุโช้คดีแหนบดีนะครับ 68,000 บาทนะครับ 68,000 บาท ต่อรองได้นะครับ ใครอยากจะมาดูรถให้โทรหาส้มแบ้ก่อน โทรมาเช็คก่อนว่ารถยังอยู่ไหมนะครับเผื่อเข้ามาแล้วรถขายไปแล้วก็เสียเวลาเข้ามา โทรว่าเราจะไปดูรถคันนี้นะครับ รถยังอยู่ไหมนะครับให้โทรมาก่อนเด้อนะครับฝาท้ายโอเคเปิดง่ายครับนี่ นะครับ วิ่งตามรถเกี่ยวข้าวสบายเลยนะครับใครที่อยากจะได้รถไปไว้ใช้งานนะครับราคาถูกๆนะครับ คันนี้ 68,000 บาทนะครับสวยงาม ไฟท้ายแตกนะครับด้านนี้นะครับ ตัวนี้มีตำหนิมีไฟท้ายแตกนะครับ 68,000 บาทต่อรองได้นะครับ ช่วงล่างดีโช้คดีแหนบดี ชัดซีสวยไม่เว้าไม่แหว่งชัดซีไม่ผุ คันนี้นะครับมิตซูบิชิ L200 นะครับเบาะเป็นเบาะหนังนะครับนี่ เจ้าของเดิมไปหุ้มมาใหม่นะครับ ไม่มีร่องรอยฉีกขาดนะครับสวยงามอยู่พวงมาลัยธรรมดา ประตูไม่ช้ำนะครับ กระจกมือหมุนนะครับนี่นะครับ กระจกมือหมุนนะครับ ประตูไม่ช้ำ ประตูด้านนี้ก็เปิดได้ครับนี่ นะครับ กระจกมือหมุนเหมือนกันนะครับ เกียร์พวกนี้ใช้ได้หมด นะครับเกียร์ธรรมดา5 สปีดนะครับเบรกมือใช้ไม่ได้ แอร์ไม่มีนะครับ ฟังเสียงเครื่องยนต์กันหน่อยนะครับเอาแบบรวดเร็วเลยร้อนนะครับตอนนี้ นะครับ เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายครับทีเดียวติดเลยครับนี่ นะครับม่านวัดใช้ได้นะครับ ม่านวัดใช้ได้ไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาออกหมดนะครับ ไฟใช้ได้ปกติแต่ดังนะครับ ที่ปัดน้ำฝน โอเคใช้ได้ครับ สวยงามนะครับเอาเดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องนะครับว่าเป็นยังไงนี่เลยครับห้องเครื่องของ มิตซูบิชิ L200 คันนี้นะครับ ห้องเครื่องเดิมๆนะครับนี่ เครื่องเดิมนะครับ แห้งๆเลยคานหน้าเดิมนะครับคานหน้าเดิม นะครับ เสียงเครื่องก็โอเคนะครับนี่ นะครับเสียงเครื่องโอเคฝากระโปรงเดิมนะครับ แบตเตอรี่ก็โอเคไฟยังแรงนะครับ นะครับราคา 68,000 บาทนะครับ 68,000 บาท ฟังเสียงเครื่องได้เนี่ยนะครับ โอ้สุดยอดเลยนะครับวิ่งเข้าไร่เข้าสวนสบาย สำหรับท่านใดที่อยากจะได้ ลดราคาถูกๆนะครับ 68,000 บาทนี้ต่อรองได้เด้อนะครับ น้ำไม่ดันนะครับน้ำไม่ดัน นะครับ สวยพร้อมใช้งานราคาต่อรองได้นะครับ ใครจะมาดูรถให้โทรมาก่อนนะครับเบอร์โทรอยู่ด้านล่างนะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่สนใจมิตซูบิชิ L200 กระบะตอนเดียวคันนี้นะครับเปิดอยู่ที่ราคา 68,000 บาท 68,000 บาทนี่คือต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อ รถจอดอยู่ที่จังหวัดสกลนครใครจะมาดูรถมาให้โทรมาก่อน เบอร์โทรอยู่ด้านล่างนะครับให้โทรมาก่อนเด้อ ส่วนคลิปหน้าจะพาไปดูรถอะไรยี่ห้ออะไรก็ฝากกดติดตามไว้นะครับ คลิปนี้ส้มแบ้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ